สวัสดีครับ ตอนนี้คงไม่มีอะไรฮอตไปกว่าเรื่องราคาทองคำแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะทุบสถิติโลกไปแบบสดๆร้อนๆเลย วันนี้เราจะมาขุดลึกกันดูนะครับว่า เอ๊ะอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ครั้งนี้ มาดูกันที่ตัวเลขนี้เลยครับ 4,338 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โอ้โห นี่คือราคาสปอตทองคำในตลาดโลกนะครับ เป็นสถิติสูงสุดใหม่แบบ all time high เลยทีเดียว คือเห็นตัวเลขนี้แล้วต้องขยี้ตากันเลยแหละครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ ตัวเลขนี้เนี่ยแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ ราคาบวกขึ้นมาแล้วถึง 65%คือมันเป็นการพุ่งขึ้นที่ต้องบอกว่าทั้งเร็วแล้วก็แรงมากจริง ๆ ครับ โอเค นั่นคือราคาตลาดโลก แล้วพอมาถึงบ้านเราล่ะครับ ราคาทองคำในไทยมันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย อ่ะ พอเราซูมเข้ามาดูราคาในบ้านเรานะครับ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 20 ธันวาคม 2568 เนี่ย ทองคำแท่งราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 64,500 บาท ส่วนทองรูปพรรณก็ขยับตามไปติดๆครับ อยู่ที่ 65,300 บาท ต้องย้ำกันอีกทีชัดๆเลยนะครับว่า ราคาระดับนี้เนี่ยคือราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของตลาดทองคำในประเทศไทยแล้วจริงๆ ไม่เคยมีครั้งไหนสูงเท่านี้มาก่อนเลยครับ ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมราคาทองมันถึงพุ่งขึ้นมาแรงขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู 3 ปัจจัยหลักที่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญกันครับ ปัจจัยแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง อย่างที่ 2 คือตลาดเริ่มคาดการณ์กันแล้วว่า ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในไม่ช้า และสุดท้ายครับ ข้อ 3 ก็คือความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven มันเพิ่มสูงขึ้นมาก พอ 3 อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ โอ้โห มันก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าดึงดูดใจสุดๆสำหรับนักลงทุนทั่วโลกในตอนนี้เลยครับ เอาล่ะ เรารู้แล้วว่าราคาพุ่งขึ้นมาแรงมาก แต่ถ้ามองไปข้างหน้าแบบสั้นๆล่ะครับ แค่ช่วง 1-3 เดือนข้างหน้านี้จะเป็นยังไงต่อ ต้องบอกเลยว่ามีคำเตือนที่น่าสนใจมากๆ ที่เราต้องรู้กันไว้ครับ คืออย่างนี้ครับ ในระยะสั้นเนี่ย การเข้าไปเก็งกำไรในทองคำตอนนี้ ต้องบอกว่าความผันผวนมันสูงมากจริง ๆ แล้วมันก็อ่อนไหวกับข่าวสารรายวันแบบสุดๆ เลย ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ กับบทบาทดั้งเดิมของทองคำที่เราคุ้นเคยกันดี ว่ามันคือสินทรัพย์ที่เอาไว้เก็บรักษามูลค่า แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ แต่เป็นในระยะยาวนะ ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ คือทองคำเนี่ยมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ออกแบบมาสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นเลย ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันก่อน เพราะมันไม่มีทั้งเงินปันผล ไม่มีดอกเบี้ยให้เรา ผลตอบแทนทั้งหมดเนี้ยมันจะมาจากส่วนต่างของราคาซื้อกับราคาขายอย่างเดียวเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาครับ โอเค พอจะเห็นภาพระยะสั้นกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่า ไปดูแนวโน้มในระยะกลางและก็ระยะยาวกันเลย ว่าบรรดากูรูหรือผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยเขามองเรื่องนี้กันยังไง มาดูกันที่การคาดการณ์ของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกันบ้างดีกว่าครับว่า พวกเขามองไปข้างหน้าถึงปี 2026 เนี่ย เขาคาดการณ์ราคาทองคำกันไว้ที่เท่าไหร่ เริ่มจาก Morgan Stanley นะครับ เขาคาดการณ์ราคาเฉลี่ยไว้ที่ 4,600 ดอลลาร์ ส่วน Bank of America นี่มองไปไกลกว่านั้นอีกครับ บอกว่ามีโอกาสแตะ 5,000 ดอลลาร์ได้เลย ในขณะที่ Goldman Sachs จะมองเป็นกรอบกว้างๆหน่อยครับ คือระหว่าง 3,900 ถึง 4,300 ดอลลาร์ ก็จะเห็นว่าทิศทางส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบวกนะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยเรื่องตัวเลขเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปบ้าง แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่การคาดการณ์ของแบงก์ใหญ่นะครับ ยังมีอีกปัจจัยสำคัญที่มาช่วยสนับสนุนแนวโน้มนี้ด้วย ก็คือข้อมูลจากสภาทองคำโลก หรือ World Gold Council ที่เขาชี้ชัดเลยว่า ความต้องการซื้อทองคำจากธนาคารกลางทั่วโลก แล้วก็นักลงทุนสถาบันรายใหญ่ๆเนี่ยจะยังคงเป็นแรงหนุนที่แข็งแกร่งมากๆต่อไปอีกครับ ไอ้ภาพรวมระยะยาวแบบนี้เนี่ยในวงการเขาจะมีศัพท์เทคนิคเรียกกันว่า structurally bullish ครับ ถ้าจะให้แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นในเชิงโครงสร้าง พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ เป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวที่มันไม่ได้ขึ้นมาแบบฉาบฉวย แต่มาจากปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ทั้งเรื่องอุปสงค์อุปทานที่มันแข็งแกร่งนั่นเองครับ พอมาดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยครับ ย้อนกลับไปตอนปี 2000 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 300 ดอลลาร์ต่อออนซ์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ 2,000 ดอลลาร์ก่อนช่วงปี 2025 แล้วดูตอนนี้สิครับ พุ่งทะยานมาที่กว่า 4,300 ดอลลาร์แล้ว การเติบโตมันชัดเจนมากจริง ถ้าเราเอาทั้งหมดมาคำนวณเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขจะออกมาอยู่ที่ประมาณ 8-10%เลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ตอกย้ำประสิทธิภาพของทองคำในฐานะสินทรัพย์เพื่อการลงทุนระยะยาวได้เป็นอย่างดีเลยละครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดนี้กัน ว่าสุดท้ายแล้ว เราควรมองการลงทุนในทองคำอย่างไรให้เหมาะสม หลักการสำคัญที่อยากจะฝากไว้มีอยู่ 2 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกคือการมองภาพยาวๆครับ ถือครองเพื่อสร้างมูลค่าในระยะยาว ส่วนข้อ 2 คืออาจจะพิจารณาวิธีทยอยซื้อแบบถัวเฉลี่ย หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ DCA นั่นแหละครับ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาในช่วงสั้น ๆ ได้ดีมาก และสุดท้ายจริง ๆ ครับ สิ่งที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือบทบาทที่แท้จริงและยั่งยืนของทองคำนั่นก็คือการเป็นที่เก็บรักษามูลค่าชั้นดี และเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ อย่างหนึ่งเลย แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างทุกวันนี้ ทองคำยังคงเป็นหลุมหลบภัยที่มั่นคงที่สุดอยู่จริงหรือไม่ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้แต่ละคนได้ลองหาคำตอบสำหรับตัวเองกันดูนะครับ